สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าโอ้สภาพ เอ่อนะครับเมื่อกี้ลงคลิปไปพี่น้องว่าสั้นโพดว่านะอยากฟังยาวๆเกี่ยวกับ เทคนิคนะครับหลักการการเกี่ยวกับการตัดใบข้าวนะครับมาเบิ่งอีกรอบนึงก็แล้วกันนะครับอันนี้ เอ่อสำหรับ พี่น้องผู้ใดฮู้แล้วก็บ่เป็นหยังนะครับผ่อนฮู้แล้วก็อันอยากแชร์อยากให้คำแนะนำอิหยังในคลิปของผมก็ขอบคุณมากๆนะครับเพื่อเป็นการแชร์พี่น้อง ชาวนาเฮานะครับชาวนายุคใหม่เลยชาวนายุคอินดี้ซุมื้อนี่เฮ็ดธรรมดาเฮ็ดคือเก่าบ่ได้แล้วนะครับ พี่น้องผู้ใดอยากฟังเรื่องอิหยังก็แนะนำเข้ามาแหน่นะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับกดแชร์กดไลค์กันเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากให้เว้าเรื่องเกี่ยวกับหยังผมจะเว้าให้ฟัง นะครับอยากบอกอยู่อยากเว้าอยู่ <laughs> นะครับเนาะ ทักกันเข้ามานะครับพอจะได้เฮาได้ฮู้จักกันเป็นเครือข่ายกันนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งผลงานนะครับตัดเข่าสองมือเป็นจังไดนะครับพี่น้องเบิ่ง อันนี้คือสองมือนะครับสองมือนี่ วันนี้ต่อไปนี่ก็มีตะเข่าปงแล้ว หญ้ามันอยู่ใต้น้ำแล้วนะครับ หญ้านี่มันปงบ่ทัน เขาก็จะขึ้นก่อนแบบนี้แหละนะครับพี่น้องเบิ่ง ผมตัดเมดธงเลยเด้ นะครับเมดให้เลย นะครับนี่เขาก็จะขึ้นแบบนี้ นะครับ ตัดไปเมดเลยพี่น้องนะครับ แปลงทั้งหลังแปลงทั้งหลังนี่ก็ตัดแล้วนะครับเดี๋ยวยืนให้เบิ่งนี่อันนี้ก็ตัดแล้ว กำลังปงสังเกตว่ามันจะเป็นแบบเพิ่งงอกเหมือนเหมือนเหมือนกับงอกขึ้นใหม่ๆ นะครับนั่นคือเขาที่ปงใหม่มันถึกน้ำนะครับฝนตก วางมือสองมือนี่เขากำลังซัดขึ้นมันถึกน้ำแล้วมันจะปงเร็วกว่าหญ้านะครับ พี่น้องบางคนวาน ไปฟังนักวิชาการเพิ่นเว้ามาเว้านำศาลากลางบ้านเนี่ยนำหัวกระจายข่าวเนี่ยเพิ่นว่า อัน ฟังหลายเด้อนักวิชาการนั่นบางคนเด้ออย่าบูลลี่กันนะครับบางคนนักวิชาการบางคนเพิ่นก็เว้าไปตามตำรับตำราเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดนาคือเฮาดอก บางคนเพิ่นก็ผมก็อยากหัวอยู่บางคนเนาะบางคนเด้ ตั้งแต่ไถนามาพุ่นล่ะไถดะไถดะบ้านเฮาไถหุดล่ะไถดะต้องใช้ความลึกกี่เซนกี่เซนอ้วนมีผู้ใดเอาไปวัดดอกหัวหน้าเนาะมีผู้ใดเอาไม้บรรทัดไปวัดดอกยามไถนานะบัดนี้ยามฮอดเวียดนาก็ ถ้าอยากตัดใบข้าวมันต้อง อายุข้าวกี่สี่สิบห้าวันเพิ่นว่าหัวหน้าผมก็มีแต่ขี้ดินตัดบ่งั้นก็ฟงเลย อายุข้าวต้องสี่สิบห้าวันต้องมีน้ำสูงระดับประมาณครึ่ง ครึ่งหน้าแข้งเพิ่นก็ว่าไปดอกนักวิชาการเนาะเพิ่นก็เว้าตามตำรับตำราไปเพิ่นสู่ผู้เฮาเฮ็ดทุกมื้อทุกปีทุกชาติบ่ได้ดอกนะครับเพิ่นก็เว้าไปจังซั่นล่ะเพิ่นก็แนะนำไปนะครับ พี่น้องมักก็ได้ก็ฟังเอานะครับเก็บเอาอันใดบ่มักบ่แม่นก็เอออืมไป <laughs> นะครับบัดสุดท้ายก่อนที่กลับเพิ่นวางได้ฮู้จักบ่นักวิชาการถ้าอยากได้ปุ๋ยดีๆติดต่อผมเด้อบัดว่าสุดท้ายก็เป็นเซลล์ขายปุ๋ยนั่นล่ะคือเขา <laughs> เป็นบางคนเด้อบ่แม่นทุกคนบางคนเพิ่นก็แนะนำดีอยู่เพิ่นก็มีประสบการณ์ดี บางคนมันก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาคือเฮานี่แหละ นะครับการเฮ็ดนาซุมื้อมันยุคสมัยใหม่ นะครับชาวนายุคอินดี้ <laughs> สองพันยี่สิบสองเอ่อสองพันยี่สิบสามแล้วนะครับอันนี้เอาเรื่องเอางกขึ้นมาเรื่องการตัดใบข้าวอีกเทื่อนึง อ่าสำหรับเทคนิคการตัดใบข้าวของผมนั่นนะครับ อ่าถ้าเกิดว่า ให้นั่นบ่มีบ่มีน้ำการงอกของใบข้าวนี่มันสิงอกช้าจักหน่อยนะครับมันจะงอกช้าเพราะฉะนั้นแล้วก็คันคันจำเป็นเด้อจังตัดให้ที่บ่มีน้ำถ้าเกิดว่าอยากให้ดีมีน้ำนะครับมีน้ำขังสำเร็จก็ได้ท่วมหลังเท้าขึ้นไปก็ได้ที่เป็นเห็นเป็นว่ามีน้ำขังล่ะตัดเลยครับ คันอยากตัดเด้ตัดในระดับผิวน้ำมันนะครับหญ้าก็ได้อยู่ใต้น้ำมันสิบ่ปงหรือว่าปงอาจจะปงช้าแต่ว่าข้าวนี่สองมือนี่ซัดขึ้นเป็นคืบนะครับ เพราะแต่ใบข้าวมันกางขยายแล้วมันจะคุ้ม คุ้มไว้นะครับคุ้มหญ้าซุ่มอยู่ในน้ำแล้วไว้มันบ่ถูกแดดถูกหยังนี่มันก็ไปนั่นล่ะหญ้าบ่ขึ้นบาด มีแต่ข้าวล้วนๆนะครับ นี่ก็เอาปุ๋ยมาอ้อยจักหน่อยว้ายซัดขึ้นดีครับนะครับนั่นเฮ็ดจั่งซั้นง่ายๆบ่ได้สิมีหลักการทฤษฎีหยังหลายอย่างดอกนะครับเฮ็ดจั่งซั้นล่ะเฮ็ดแบบง่ายๆนี่นะครับตัดแล้วมันก็จะสวยตะกี้นี่ว้ายเบิ่งก็บ่ได้มีแต่หญ้าหญ้าอิหยังบุเป็นดอกกำลังเป็นดอกเป็นหยังหญ้าดอกแหล่ พวกนี้คันมันสูงแล้วเวลานั้นมันก็สิ เอ่อว่าสูงแล้วพอแต่มันสิตายมันสิปกเขามันสิคลุมเขาลง กอดคอเขาลงกันเน่าเปื่อยไปนำกันบ่ดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคันเป็นไปได้ก็ตัดผู้เพิ่นมักสารเคมีเพิ่นก็เอายาฉีดนะครับผมก็บ่รู้ว่าเป็นยาอิหยังคือกันเพราะว่าผมก็บ่บ่บ่มักแล้วผมก็บ่ศึกษาเลย เพิ่นก็เอายาฉีดคุมมันก็ตายไปคือกันหญ้าแต่ว่าผมเอาแบบนี้ดีกว่า นะครับ แบบนี้ดี สำหรับผมนะผมว่ามันเวลาเฮามาไร่มานาแล้วขาบ่เปื่อยเดะคันลงแช่น้ำ คันเอายาก็ย้านบ่กล้าลงนะครับเป็นจั่งซั้นเอ่อ พอเฮาตัด แล้วนะครับคลุมไว้นะครับคลุมหญ้าไว้ เอาพวกที่ใบที่เฮาตัดทิ้งนั่นนะครับใบที่เฮาตัดทิ้งคันหม้องใดหนาๆเฮาก็กวาดกวาดได้เอาไม้กวาดมากวาดนะครับไม้มือเสือมากวาดไปให้งัวให้ควายกินได้ นะครับก็เป็นประโยชน์อีกซุมใดที่เฮาบ่กวาดนี่จั่งมันปงนี่บ่กวาดไปเลยก็ให้มันปกคลุมไปจั่งซี้นะครับเป็นปุ๋ยไปคลุมหญ้าไว้นะครับคลุมหญ้าไว้มันก็จะปกบ่ให้แดดนี่ เอ่อปกไปไอ้หาหญ้าพวกนั้นหญ้าพวกนั้นมันก็อยู่ใต้น้ำอยู่แล้วมันก็บ่งอกนะครับมันก็คลุมไปจั่งซี้ล่ะง่ายๆทฤษฎีมันบ่ได้มีหลักการหยังมากมายข้าวนี่ที่มันงอกมันที่มันป่งขึ้นมาจั่งซี้นะ เนี่ยมันป่งขึ้นมามันมันมันสิสูงกว่า สิสูงกว่าน้ำแล้วหญ้าพวกนั้นอยู่ใต้น้ำข้าวนี่มันมีใบมันแตกขึ้นมานี่แหละพวกนี้ก็รับแสงมันก็ซัดขึ้นหญ้ามันอยู่ใต้น้ำหญ้าใบหญ้าใบข้าวปกอีก นี่แหละครับมันก็เลยบ่ขึ้นนั่นคิดง่ายๆแค่นั้นผมบ่ได้มีหลักวิชาการหยังมากมาย เห็นบ่ตอนนี้บ่มีหญ้าเลยตะกี้ว่าได้ตัดนี่โอ้ยเบิ่งก็บ่ได้ มื้อวานนั่นคัดเอาในข้าวมาวาน ผัดมื้อเกิดจั่งใดมีแต่หญ้า <laughs> นะครับเนาะเว้ากันไปพี่น้องกันแชร์ประสบการณ์ผู้ใด เอ่อเพิ่นก็จะว่าอยากฟั เว้าให้ยาวๆเนี่ยพะนะผมอัดคลิปบ่งั้นเอ่อนาทีกว่าเพิ่นว่าเว้ายาวๆให้ฟังแหน่ว่าอยากฟังยาวๆเอาเว้ายาวๆก็แชร์กันผู้ใดรู้แล้วก็เอ่อแนะนำสนับสนุนกันไปนะครับแชร์กันไปผู้ใดบ่ทันได้รู้หรือว่าบ่ทันได้เคยเฮ็ดก็ลองเบิ่งเด้ออันนี้ผมแนะนำซื่อๆดีบ่ดีมันอยู่ที่ผู้เฮ็ดดอกนะครับลองเบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับบ่เอายาวมีหยังก็ทักมาอยากให้ผมเว้าให้ฟังเรื่องอิหยังนะครับทักมาแชทมาคอมเมนต์มาแหน่อยากรู้จักนะครับคอมเมนต์มาว่าเห็นผมเว้าบ่ได้ยินผมเว้าบ่นะครับเนาะเป็นไผแหน่แนะนำกันทักทายกันทำความรู้จักกันไปนะครับง่ายๆแค่นั้นล่ะเฮามันยุคใหม่ชาวนายุคอินดี้สองพันยี่สิบสามแจ๋วเฉียบ